สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคอคนรักรถและแฟนเพจข่าวไรตี้ทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ที่ Toyota Alive ครับเราได้มารีวิวรถยนต์นะครับที่จะไปเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 24 ที่ใกล้จะถึงนี้ครับกับรถที่อยู่ข้างๆเราเลยครับต้องบอกเลยว่าถูกใจสายลุยแน่นอนครับดูภาพลักษณ์รวมๆครับต้องบอกเลยว่าดูบึกบึนและดุดันมากขึ้นครับนั่นก็คือเจ้า REVO D GR Sport 4x4 เครื่องยนต์ 2.8 เกียร์ออโต้ต้องบอกเลยเครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์ที่ปรับจูนเป็นพิเศษนะครับมีแรงม้าอยู่ที่224 แรงม้าแรงบิด 550 นิวตันเมตรเขาเพิ่มมากกว่าเดิม 20 ตัวเลยนะครับสำหรับแรงม้าการขับขี่ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนแต่วันนี้เราไม่ได้มีการขับขี่แต่อย่างใดครับเรามารีวิวคร่าวๆกันละกันว่าเจ้า Revo คันที่อยู่ข้างๆเราสายลุยคันนี้มีอะไรที่เพิ่มเติมมาบ้างครับเริ่มกันก่อนเลยครับโดดเด่นกันเลยที่กระจังหน้าครับโอ้โหกระจังหน้านี่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแฟชั่นนิยมมากเลยนะหลายๆคนเนี่ยเอาไปเปลี่ยนเองนะแต่รุ่นนี้เขา complete มาจากโรงงานเลยมีกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นนะครับสีดำ metallic นะทำให้ดูดุดันและลงตัวมากขึ้นโลโก้ด้านหน้าเขียนชัดเจนครับว่า Toyota พร้อมกับกล้อง 360 องศาแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้าต่างๆนะครับในส่วนของรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นพิเศษที่มีฐานล้อกว้างขึ้นนะมันจะทำให้การยึดเกาะถนนนั้นดีขึ้นครับในส่วนของด้านข้างเนี่ยโป่งซุ้มล้อขนาดใหญ่เลยนะใหญ่เบ้งเลยเราจะเห็นได้ชัดเลยเนี่ยโอ้โหแล้วก็มาพร้อมกับยางแบบ all terrain นะขนาด 265 65 ขอบ 17 นะเป็นยาง all terrain นะครับของ BF Goodrich ด้านหน้าครับก็เป็นไฟหน้าแบบ Bi LED ครับรมดำมาเป็นที่เรียบร้อยด้านหน้าก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับในส่วนของด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับเพิ่มเติมให้ดุดันมากขึ้นครับเนี่ยเช่นนี่ครับสเกิร์ตของกันชนด้านหน้าเนี่ยทำให้ดูลงตัวมากขึ้นและรุ่นนี้ครับเป็นช่วงล่างแบบ GR นะเป็น GR Sport ครับช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้านหน้าเองก็ตามและส่วนด้านท้ายครับด้านท้ายก็ใช้เป็นแบบ monotube นะครับต้องบอกเลยว่าหนึบแน่นแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่ามีอะไรที่ตกแต่งเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ ปั๊บ เปิดมาดูด้านในครับโอ้โหเนี่ยชัดเจนเลยครับเบาะแบบ GR นะครับโอ้โหเป็นผ้าสลับหนังนะครับโอ้โหให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตสุดๆเลยนะครับพวงมาลัยขออนุญาตนั่งนิดนึงนะครับพวงมาลัยนะครับโอ้โหนี่มีโลโก้ GR ชัดเจนครับมี Pattern Shift มาให้ด้วยโอ้โหแต่เบรกมือนะครับเบรกมือยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะผมมองว่าเบรกมือแบบธรรมดาเนี่ยถ้าไปขี่ออฟโรดเนี่ยมีดึงเนี่ยสไลด์ได้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด 10.25 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายด้วยโอ้โหสะดวกสบายครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นแบบลาย hydrograph นะครับให้อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตนะครับเนี่ยทำให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับกระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับมี wireless charger มาให้ระบบขับ4นะครับขับ2ขับ4ตรงนี้เป็นสายลุยมีอยู่แล้วนะโหมดการขับขี่ก็มี Eco Power นะครับเนี่ยภายในก็อาจจะไม่ได้เพิ่มเติมอะไรมามากนะครับเนี่ยเน้นไปทางสีดำมีเดินได้สีขาวเนี่ยหลังคาเป็นหลังคาดำนะครับที่สำคัญนี่โอ้โหความเป็นสปอร์ตนะครับ GR ต้องมี เบลสีแดงครับนี่ประมาณนี้ครับในส่วนของภายในถ้าใครเคยเห็นในส่วนของ Revo GR นะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้ครับถูกแต่งเติมมาจากเจ้า Revo รุ่นธรรมดาครับและอีกส่วนหนึ่งครับตอนนี้ใน Revo นะครับของ Toyota นะครับรองรับในระบบของมาตรฐาน Euro 5 เป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาจะมีอีกปุ่มหนึ่งครับนั่นคือปุ่ม DPF ที่อยู่ด้านขวานี้นะครับแล้วจะมีการโชว์ขึ้นที่หน้าจอนะครับเพื่อจัดการควบคุมในเรื่องของมลพิษไอเสียนะครับเพราะรถของทาง Toyota ตอนนี้ครับไม่ได้เติมน้ำยา AdBlue นะครับนี่เขาเลยมีปุ่ม DPF ตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจำกัดในเรื่องของมลพิษที่จะส่งไอเสียออกจากรถคันนี้ไปครับโดยการทำงานที่ได้ยินแบบคร่าวๆนะครับเขาจะมีวิธีการจัดการตัวเองอยู่ประมาณ 15 นาทีครับแต่ระหว่างที่เขาจัดการในเรื่องของระบบไอเสียผ่าน catalytic นะครับมีการฉีดอะไรลงไปเนี่ยรถไม่สามารถวิ่งได้นะครับในส่วนที่เรากำลังจัดการในส่วนของระบบไอเสียในส่วนของ catalytic ที่จะควบคุมมลพิษที่ออกไปสู่ท้องถนนนะครับรถไม่สามารถวิ่งได้ต้องจอดอยู่ประมาณ 15 นาทีนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า REVO GR Sport ครับคันนี้ที่อยู่ข้างๆเรานะครับที่มีฐานล้อกว้างกว่าเดิมนะทำให้ดูบึกบึนและลงตัวมากขึ้นนะครับรับเข้ากับกระจังหน้าและยาง all terrain ต้องบอกเลยว่าโอ้โหถูกใจสายลุยแน่นอนผมคิดว่าเจ้า Revo คันนี้ต้องเป็นอีกรถที่น่าสนใจในบูธงานมอเตอร์โชว์ของ Toyota แน่นอนครับสำหรับใครที่สายลุยต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมอยากให้ไปชมตัวจริงกันนะและลองไปสอบถามข้อมูลจากที่ปรึกษาการขายดูว่าเขามีจุดเด่นเพิ่มเติมที่อยากรู้ตรงไหนบ้างครับและวันนี้นะครับยังมีอีก2คันที่เราจะพาไปดูกันไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Double Cab เองก็ตามนะครับที่อยู่ทางขวามือแล้วก็รถที่อยู่บนเวทีครับถูกใจวัยรุ่นสายซิ่งแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขามีอะไรที่เพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างครับ มากันอีกหนึ่งรุ่นครับต้องบอกเลยเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับที่เราเห็นกันเต็มท้องถนนเลยขวัญใจแม่ค้าขวัญใจชาวค้าขายเลยนั่นคือเจ้า Prerunner 2.4 เกียร์ออโต้ครับต้องบอกเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมของ Toyota เช่นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมกันมาบ้างครับของรุ่นนี้นะครับเนี่ยด้านหน้าเราเห็นได้ชัดเจนเลยครับกระจังหน้าสีเทานะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมนะทำให้ดูดุดันและก็หรูหรามากขึ้นนะกันชนหน้าใช้สีเดียวกับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกทั้งมาพร้อมกับโป่งซุ้มล้อนี่สีเทาเมทัลลิกนะรับเข้ากับล้อแม็กสีเทาเช่นกันนะดูเป็นรมดำขนาดยาง 265 65 ขอบ 17 นะไฟหน้านะครับเป็นแบบ Bi LED นะครับส่วนไฟท้ายเป็น LED Light Gearing นะภายนอกนะต้องบอกเลยเนี่ยเพิ่มเติมมาประมาณนี้นะในส่วนของภายในกระจกมองหลังนะครับเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนนะมาพร้อมกับหน้าจอ Infotainment นะขนาด 10.25 นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะครับที่สำคัญแบบไร้สายด้วยอีกทั้งจะมาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับ Eco แล้วก็ Power ด้วยวัสดุภายในใช้เป็นเบาะหนังแบบสังเคราะห์นะครับที่สำคัญหน้าจอแสดงผลการขับขี่เป็นแบบ TFT ด้วยแสดงผลชัดเจนในส่วนของระบบความปลอดภัยก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยพื้นฐานครับ ABS EBD BA VSC Traction Control TSC รวมถึงระบบช่วยเหลือบนทางลาดชันช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้นะครับ มาที่คันสุดท้ายของวันนี้ครับกับการรีวิวแบบฉบับไวๆของเรากันนะครับ นั่นก็คือเจ้า Revo DZ Edition เครื่อง 2.4 เกียร์ออโต้ครับ เห็นภาพแล้วเป็นไง ถูกใจวัยรุ่นสายซิ่งแน่นอนครับ กับรุ่นนี้ครับ ที่มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ครับ นี่เป็นไง สีดำเมทัลลิกนะครับ รับเข้ากับไฟหน้าแบบ LED แบบรมดำด้วย และที่สำคัญนะ รมดำเรียบร้อยรับกับไฟตัดหมอก รวมถึงนี่ครับ สเกิร์ตหน้าด้านหน้านะทำให้ดูดุดันสปอร์ตซิ่งมากขึ้น ด้านท้ายก็มีสเกิร์ตมาเช่นกันนะ มือเปิดประตูก็เป็นสีดำด้วย ในส่วนของด้านในมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ครับ ระบบความปลอดภัยมีมาให้เพียงพอต่อการใช้งานครับ และคันนี้พิเศษกว่าเขามาพร้อมกับชุดแต่ง Z Runner นี่ Z Runner ได้อะไรบ้างครับ ได้สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง รวมถึงล้อแม็กอลลอยขนาด 18 นิ้วนะ ดีไซน์แบบ Exclusive รัดด้วยยาง Lenso 255 50 R18 นะ บันไดข้างดีไซน์ใหม่ สีดำสติกเกอร์ด้านท้าย Z Runner อ่ะคร่าวๆ แบบฉบับไวๆ ของคันนี้ครับ เรียบร้อยครับกับรถทั้ง 3 คันที่เรารีวิวแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆได้เห็นกันครับก่อนที่จะไปชมมันในงานมอเตอร์โชว์นะครับยังไงแล้วก็ฝากติดตามนะครับช่องคอคนรักรถ Channel ของเรากันด้วยนะครับที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆในแวดวงยานยนต์หรือการรีวิวรถในรูปแบบต่างๆครับต้องบอกเลยว่าปีนี้นะครับเข้มข้นและสนุกขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับใครที่คิดถึงคอนเทนต์เก่าๆคอนเทนต์มันๆต้องบอกเลยมาแน่ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ